สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Free Fire โหมด 4v4 กับน้องผมนะครับ แล้วก็เพื่อนน้องผมอีกคนนึงส่วนอีกคนนึงผมก็สุ่มทีมมา ไม่รู้จะเป็นยังไงไปดู มาแล้วจังหวะนี้เห็นคนยิงกันแล้วยังไงเอาแล้วเห็นตัววิ่งไปหาเพื่อนเอาเว้ยแล้วเพื่อน down ยังไงต่อโอ้ยแล้วน้องผมวิ่งไป ยังไง โอ้ย down อีกหนึ่งโอ้ยโหดจัดโอ้ย down อีกหนึ่งฝั่งนู้นโหดจัด โอ้ยนี่ตัดมาตรงนี้แล้วเห็นตัวหนึ่งโอ้โหแล้วโดนเคียวโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โหมาจากไหนวะให้ผมเม็ดเดียวเลยเมื่อกี้เอาตัดมาตาทางด้านของตานี้นะฮะเพื่อนผมยังไม่ได้สัก kill ไม่มีใครได้สัก kill แต่เพื่อนผม damage 56ก็โหดสุดในทีมอ่ะโอ้โหแล้วเพื่อนน้องผมโดนยิงไงโหนี่ไงแล้วโดนตอดนี่ไงนี่ไงเจ็บไปดิพันยา อย่างต่ำ2กล่องนำไปก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยชุบชุบชุบไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยสวย อย่างนี้ทีมเวิร์กโอ้โหวิ่งลาแล้วอ่ะโอ้ตั้งไอ้วอไปพอไอ้วอแข็งมาผมเอามาผิดเซตด้วยนะฮะตานี้ตามนี้เลยนะฮะโอ้โหตายหมดตี้เหลือเพื่อนผมคนเดียว นี่ไงนี่ไงตายวงด้วยคุณโหดตัดมาที่ตาที่3ผมก็ได้จับซองยาว skin ฟรีมานะเพราะผมไม่มี skin ใส่นั่นเองนางเนี้ยเขาวิ่งขึ้นไปข้างบนหมดแล้วยังไงต่อเขาวิ่งขึ้นไปเลยตอนตายให้เพื่อนแบกเรียบร้อยนี่ไงนี่ไงดาวหนึ่งโอ้โหที่ว่าจากการไอวาปิดเกือบได้แล้วมันอยู่ข้างบน4ตัวเลยแต่ก็ตามเมื่อกี้ตายฮะก็เลยตัดมาที่ตานี้โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมาอ๋อผมยิงไม่ได้นะครับผมก็เลยไม่ยิงเก็บกระสุนไว้ยิงลั่นเร็วอยู่โอ้แล้วเพื่อนถ้าน้องผมเปิดโดนโอ้โหเรียบร้อยเพื่อนผมตายเฮ้ยน้องเพื่อนผมตายเอาอะไรเพื่อนจะขัดก็แล้วมีตัวเดี๋ยวเจอนี่ไงวัดกี่เขียวหรอก็ได้3แล้วผมต้องพลิกเกม
Double kill.
นี่ไงชนะแล้วจะเก็บ2-3ไปนี่ไงตัดมาที่ตาที่4ตาที่5เลยนะฮะ <coughs> ก็มาเลยจับมาคู่กับ XM8 AW ไม่รู้ทิ้งให้ใครแต่ไม่รู้เอาไว้ตรงนั้นแหละแล้วน้องผมเปิดโดนไปอีกแล้วนะฮะถ้าเปิดไปทำไมทางนู้นอ่ะโอ้โหเห็นดีนะเห็นอยู่ตรงเอดับตัวหนึ่งแล้วโยนระเบิดไปโอ้โหเต็มหน้าตัวเองเลยถอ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 ยจับออกดิ เต็มหน้าตัวเองเลย อ๋อตอนนี้ขอแอบพันยาก่อนแล้วกัน โอ้โหแล้วน้องเพื่อนผมตายอีกแล้วอะไรเนี่ยขยันตายจังเลย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบกเอง จริงหรือเปล่า โอ้โหโอ้โอ้เกือบตายนี่ไงนี่ไงโอ้โหเลือดเหลือ30อะไรบอกทำตัวเองไว้ นี่รับพันยา พันยาเต็ม โอ้ยเว้ยเพื่อนผมที่เกือบมาให้ตัวนึงอ่ะ มาดาวหนึ่งแล้วเพื่อน ไอ้น้องผมนี่หว่าตกใจโอ้พูดผิดพูดถูกมาดีกว่านะจังหวะนี้ก็จีเขียวมาอีกแล้ว นี่เจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะหมายถึงผมเกือบตายไม่รู้อะไรวะเนี่ยพูดงงๆ โหแล้วเขาสวนมาผมก็เจ็บเหมือนกันโอ้โหแล้วเปื้อปาระเบิดควันมาไม่เห็นอะไรเลยแต่ตอนนี้มันมีตัวหัวแล้วกันนะว่าแล้วด้วยไงโอ้โหกำลังจะมายิงเลยนี่อะเปิงเปิงเอาหายไป โว้ย บัดอย่างนี้แพ้